สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่เคารพรักวันนี้แม่ไหมมาให้อาหารปลานะคะที่อยู่ในกะละมังเลี้ยงหอยขม ก็ไม่รู้ว่าหอยขมจะกินได้หรือเปล่านะคะก็จะลองให้ดูก่อนนะคะ เป็นอาหารที่แบบ แม่ไหม คิดขึ้นมาใหม่นะคะจะลองมาให้เขากินดูก่อนว่า เขาชอบหรือเปล่าแม่ไหมก็ไม่รู้ว่า ปลาจะชอบไหมนะคะ เดี๋ยวจะลองให้ดูค่ะ ให้สัก3ก้อนนะคะ แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าที่ให้ไปเนี่ย น้ำจะเน่าด้วยหรือเปล่านะคะเราทดสอบก่อนค่ะ แม่ไหมก็ลองทดสอบก่อนนะคะว่า จะเป็นยังไงในกระมังนี้มีดินนะคะ อันนี้ให้ไปแล้วนะคะอาหารเขาก็จะลอยๆก่อนนะคะ เหมือนอาหารปลาดุกเลยอ่ะ ต้องดูก่อนนะคะว่าเขาชอบหรือเปล่านะคะ ไม่รู้ว่าอะไรจะชอบนะคะเพราะว่าแม่ไหมก็เลี้ยงทั้งหอยขมนะคะเลี้ยงทั้งปลาอยู่ในนี้ด้วยนะคะ เป็นปลากินพืชค่ะเป็นพวกปลาสอดปลาหางนกยูงนะคะ ตอนนี้แม่ไหมก็เอาปลา ทับทิมลงไปใส่ด้วย ทิ้งไปสักพักนะคะอาหารก็จะเริ่มจมแล้วนะคะแต่แม่ไหมก็จะวางไว้แบบ ไม่ให้เขาจมลงไปใต้ก้นกะละมังนะคะ ให้เขา วางอยู่บนแม่ไหมจะมีจานค่ะจะมีจานอยู่ในนั้นนะคะแต่น้ำก็จะท่วมจานนั้นนะคะ ดูสิคะเริ่มมาแล้วค่ะดูนะเขาจะชอบหรือเปล่า โอ้โหเขาเริ่มมากินใหญ่แล้วนะคะเนี่ย โอ้ ดูสิคะ ที่จริงก็ตั้งใจจะทำให้หอยขมกินนะคะแต่ว่า คือเดี๋ยวดูท่าทางก่อนเพราะว่าหอยขมเนี่ยถ้าปลาเขาชอบเนี่ยเขาก็จะมากินไม่ได้ แต่ในการให้อาหารนี้เราก็อย่าให้เยอะนะคะเพราะว่าเราเลี้ยงในกะละมังนะคะสถานที่แคบให้เยอะเนี่ยน้ำก็จะเน่าเสียได้แม่ไหมก็จะให้ไม่เยอะนะคะ แล้วก็แม่ไหมทดลองแล้วเนี่ยคือในกะละมังเนี่ยที่มีดินเนี่ย น้ำเขาไม่เสียนะคะแม่ไหมไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำเลยค่ะ มีก็แต่เพิ่มน้ำนะคะเพราะว่า น้ำเนี่ยเขาก็จะลดเร็วนะคะ นี่เห็นปลาเขามากินแบบนี้แล้วนะคะแม่ไหมก็เลยเกิดความคิดค่ะ เพราะว่าน้องสาวเนี่ยเขาจะตกปลานะคะ แต่จะไม่มีอาหารในการตกปลาเลยค่ะแม่ไหมก็เลยคิดว่าจะนำสูตรนี้นะคะ ไปผลิตอาหารในการตกปลานะคะในสระที่พวกแม่ไหมได้เลี้ยงเอาไว้นะคะในสูตรอาหารที่แม่ไหมทำเป็นก้อนนี้นะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ แม่ไหมก็จะใช้นะคะ กากมะพร้าวนะคะ ไปขอซื้อกับร้านขายที่เขาคั้นกะทินะคะแม่ไหมก็ไปขอซื้อกากที่เขาคั้นนะคะ เอาแค่5 บาทค่ะ ขอซื้อแค่นั้นนะคะ แล้วก็เอามาตากแห้ง จากนั้นเราก็นำมานะคะคลุกเคล้ากับ ลำนะคะ ลำแล้วก็แป้งข้าวเหนียวค่ะคลุกๆแล้วเราก็ใส่น้ำเป็นนิดนึงพอปั้นได้เป็นก้อนกลมๆแค่นี้ แล้วก็เอาไปตากแดดค่ะ นะคะ แล้วก็มาให้ปลากินนะคะ อาหารเนี่ยเขาก็จะลอยนะคะ เดี๋ยวแม่ไหมจะทำลองดูนะคะ แล้วเอาไปตกปลานะคะ ก็คนที่เขาแบบว่าเก่งๆด้านการตกปลาเขาก็บอกแม่ไหมมาแล้วว่า มีส่วนผสมอยู่อย่างหนึ่งที่เขาใช้ทำอาหารในการตกปลานะคะ คือเขาไม่กล้าเปิดเผยแม่ไหมหมดนะคะเขากลัวแม่ไหมจะเอาไปทำค่ะ แม่ไหมก็ต้องคิดเองนะคะ ในที่สุดแม่ไหมก็รู้นะคะว่า นี่คืออาหารเลี้ยงปลานะคะ ที่ปลาชอบมากๆเลยค่ะ และนี่นะคะก็จะเห็นว่าหอยขมของเรานะคะ ก็สามารถกินได้เหมือนกันนะคะ อาหารชนิดนี้แต่ว่าคือยังไงปลาเขาก็ชอบกว่านะคะ ไปอยู่แบบนั้นก็คือหอยเขาก็กลัวนะคะ เพราะว่า ปลาที่เลี้ยงไว้เขาก็หวงนะคะ กินรุนแรงค่ะ นะคะ แต่ว่าหอยขมก็กินได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าสูตรนี้ปลาชอบมากกว่าค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ กับการให้อาหารปลานะคะ ที่เลี้ยงร่วมกับหอยขมแบบนี้นะคะ แต่ก็ต้องดูด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างบางที่ ให้ไปเยอะเกินไปเนี่ยน้ำก็อาจจะเสียได้ให้ปริมาณน้อยๆนะคะ แล้วก็เช็คน้ำดูก่อนนะคะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่างของแต่ละท้องที่นะคะ ว่าเลี้ยงสถานที่จำกัดแบบนี้แล้วให้อาหารแบบนี้น้ำอาจจะเน่าเสียได้อย่างของแม่ไหมนะคะกะละมังที่มีดินแบบนี้ น้ำไม่เสียจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาเป็นธรรมชาติของเขาแล้วนะคะ แม่ไหมก็ใส่ต้นไม้ใส่อะไรไปด้วยนะคะ เราให้อาหารอะไรลงไปเนี่ยน้ำก็จะไม่เสียเลยค่ะ นะคะ น้ำยังใสอยู่เลย ที่สำคัญต้องค่อยๆให้เขากินนะคะ ค่อยๆทดลองให้ปริมาณน้อยๆก่อนเพื่อป้องกันน้ำเสีย ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ